สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันเสาร์นะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระเหรียญหล่อโบราณนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจะออกที่วัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะมาศึกษาสภาพพระเหรียญหล่อโบราณนะครับเนื้อทองเหลืองเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าใช้มาแบบสมบุกสมบันเลยนะครับ จะสังเกตเห็นเลขยันอักขระนี่ยังขึ้นเป็นสันคมให้ชัดเจนอยู่นะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับส่วนด้านข้างนี่พื้นผิวพระก็จะยู่ก็จะย่นนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นยัน5นะครับเลขยันอักขระขึ้นเด่นเป็นสันคมเช่นเดียวกันนะครับสภาพใช้นะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำหมากหรือคราบสนิมนะครับทองเหลืองนี่ขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับหรือบางท่านก็จะเรียกพระเนื้อทองเหลืองกับแดงนั่นเองนะครับเกตเห็นนะครับด้านข้างนี้ก็ จะเป็นหลุมเป็นบ่อร่องรอยยุบตัวบนพื้นผิวพระเนื้อโลหะนะครับจะสังเกตเห็นนะครับด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับเนื้อทองเหลืองกับแดงนะครับหรือว่าคราบสนิมน้ำหมากนั่นเองนะครับ บางท่านเรียกก็จะเป็นคล้ายๆกับสนิมน้ำหมากสนิมแดงก็แล้วแต่ตามท่านสะดวกที่จะเรียกนะครับพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับเกตเห็นนะครับ ให้องค์พระเป็นตัวตัดสินนะครับผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ เพราะเหรียญหล่อเลขยันอักขระนี่ยังขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ด้านข้าง เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระเนื้อโลหะนะครับ จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อส่วนด้านหลังสังเกตเห็นนะครับ สภาพเนื้อหาเนื้อทองเหลืองกับแดงนะครับสังเกตเห็นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อสภาพใช้นะครับจะยู่จะยับจะย่นตามกาลเวลานะครับเพจเบญจวรรณ เราขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ให้ออกมาแนวทางความรู้นะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับอยากให้เพื่อนๆจาก Facebook นะครับหรือผู้เยี่ยมชมหรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายหลายกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับสังเกตเห็นรอยตะไบนะครับด้านขอบเหรียญด้านล่างนะครับ คล้ายๆกับตะไบสายฝนนะครับ เพจเบญจวรรณเราต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นติติงหรือติชอบนะครับ สิ่งไหนไม่ดีอธิบายช้าหรือเร็วหรือการลงกล้องเบลอไปนะครับผมจะกลับนำมา พัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่านะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกคอมเมนต์ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวนี่ก็จะยู่ก็จะยับจะย่นสภาพใช้นะครับเลขยันต์อักขระจะล้มนะครับเห็นนะครับสภาพพื้นผิวเนื้อโลหะ ความเก่าคราบสนิมนะครับ หรือบางท่านจะเรียกเนื้อทองเหลืองกับแดงนั่นเองนะครับ เราศึกษาคราบสนิมเนื้อทองเหลืองกับแดงนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชม เห็นนะครับ สภาพเนื้อทองเหลืองกับแดง พิมพ์ทรงนี้ยังพอคมสันชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับจะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อ เห็นนะครับ เนื้อทองเหลืองกับแดงนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระเหรียญหล่อโบราณใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดบางคลานออกวัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตร สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ